บ้านบางหลังไม่ได้เป็นแค่พื้นที่ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเป็นมรดกชีวิต และคุณอาจจะเป็นหนึ่งใน สิบแปด คนเท่านั้นที่จะได้เป็นเจ้าของที่นี่ และที่นี่คือ CINQ Royal The Eighteen BangNa KM.7 Legacy บ้านเดี่ยว สาม ชั้นขนาด หนึ่งพันเจ็ดสิบ ตารางเมตร บนทำเลสุด Exclusive พร้อมวิวสนามกอล์ฟ สวนสีเขียวร่มรื่น ใกล้เมกะบางนา และทางด่วนบางแก้วหนึ่ง สามารถเดินทางเข้าเมืองได้ภายในไม่กี่นาที แค่เปิดประตูเข้ามาคุณจะเจอกับ Double Volume Living สูงเกือบ เจ็ด เมตร แสงธรรมชาติไหลเข้าทุกมุมและ Space ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการอยู่อาศัยจริงๆ ไม่ใช่แค่สวย แต่ว่าต้องอยู่ได้ Living Dining Pantry ถูกออกแบบมาเป็น Open Plan สำหรับครอบครัว ได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพ สมบูรณ์แบบทุกจุดไม่มีที่ติเลยค่ะ บ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้สูงสุดถึง สิบสอง คัน พื้นที่พิเศษสำหรับรถหรูทุกคันในคอลเลกชันของคุณค่ะ บ้านทุกหลังมาพร้อมกับลิฟต์ส่วนตัวเพื่อทุกเจเนอเรชันของครอบครัวได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกมากขึ้น ทุกชั้นของบ้านหลังนี้มีพื้นที่ให้ครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ทั้งห้องอ่านหนังสือ บาร์ ห้องดูหนัง สระว่ายน้ำส่วนตัว แต่ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับความเป็นส่วนตัวของทุกคนในครอบครัว ทุกตารางนิ้วของบ้านหลังนี้ออกแบบมาเพื่อเติมเต็มทั้งเวลาแห่งความสุขร่วมกัน และช่วงเวลาแห่งความเป็นส่วนตัวอย่างสมดุล Master Bedroom ที่นี่ใหญ่จนเรียกได้ว่าเป็นปีกซ้ายของบ้านก็ไม่เกินจริง ภายในมีฟังก์ชันครบทั้งห้องนอน โซนพักผ่อนส่วนตัว เชื่อมต่อระเบียงให้ได้รับบรรยากาศร่มรื่นจากสวนภายนอก พร้อมวิวสนามกอล์ฟแบบพาโนรามา ห้องน้ำขนาดใหญ่แยกโซนพร้อมจากุชี่เพื่อผ่อนคลายในวันที่เหนื่อยล้า และ Walk-in Closet ขนาดใหญ่ที่ใช้พื้นที่ได้อย่างฉลาดและ functional ด้านในยังสามารถดัดแปลงเป็นมุมลับสำหรับของสำคัญ มองเผินๆอาจจะเป็นแค่ตู้ธรรมดา แต่มันคือ safe room ที่ให้ทั้งความปลอดภัยและแนบเนียน ส่วนที่สามารถดัดแปลงเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวขนาด Half Olympic ที่ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนวันธรรมดาให้กลายเป็นวันพักผ่อนในทุกๆวันของคุณ จะว่ายน้ำหรือจะแค่นั่งมองผิวน้ำสะท้อนแสงยามเย็น ก็รู้สึกเหมือนหยุดเวลาได้ ส่วนกลางมีครบทั้ง Royal Pavilion Garden พื้นที่พักผ่อนกลางสวน สนามเด็กเล่น Playground ปลอดภัยออกแบบเพื่อเด็กเล็ก สนามบาสโปร่งโล่งที่เล่นได้จริง Tree House บ้านต้นไม้เสริมจินตนาการและการเรียนรู้ Legacy ไม่ใช่แค่ชื่อแบบบ้าน แต่มันคือแนวคิดของการส่งต่อจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นต่อไป บ้านที่ไม่ได้เป็นแค่ที่อยู่ แต่จะให้ทั้งคุณค่า ความทรงจำ และรากฐานของอนาคต เพราะคุณค่าที่แท้จริงไม่เคยตกยุค และ Legacy คือสิ่งที่คงอยู่เหนือกาลเวลา อยากได้ House ที่ตอบโจทย์แบบนี้ติดต่อ Housewa เท่านั้นค่ะ